เฮ้ยนึกรำคาญมา โอ้ my god เซเตนนี่
ตามไปเครื่องลมเหรอ
ตามห้องนอนแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างนอกไหมตัว
กดเดียวเสียงดังไม่ได้ดิ
แต่ว่าเสียงเรามันสะท้อนห้องข้างในใช่ไหมเขาอยู่ข้างใน
จูจู
<laughs> กูปูมาขโมยตังค์มึงได้อะ
อ้าวเฮ้ยเฮียเนี่ยไอ้ปูไม่ทำอ่ะเฮียอยู่ต้นโคตรพ่อโคตรแม่สุดแต่ปูน้องก็ยังเอื้อมมือแบบเป็นเซนติน่ามาขโมยตังค์กูได้เหรอ
มันไม่ใช่หมัดยางยืด
หมัดยางยืด
เนี่ยหมัดปูยางยืดอ่ะแม่งหมอชิมหายเลยเยี่ยหมัดปูยางยืด
มันปู โอ้โหโคตรสวยเลยเฮียพอมันเรืองสีได้ แต่เงินกูโคตรน้อยเลยผู้ชมเอ้ย เมื่อก่อนเงินผมนี่เป็นร้อยล้านตอนนี้มันกลายเป็น100
กูปรับเสียงไมโครโฟนไมคาแฟก่อน
อะไรนะไมโครโฟนไมคาแฟ เฮ้ยมาอีกแล้วแอดมิน
เฮ้ย
อะไรวะ อ๋อสายฟ้า จุดสุด
สายฟ้ามึงจุดสวนกูดิจุดสวนกู
โอ้โหจุดหน้ากูอีกเฮ้ยจุดสุดกู จุดสุดกูได้ไหม ส่วนกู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 
ส่วนกูเฮ้ยมันจุดสวนกูอ่ะเมื่อกี้
มันก็ต้องส่วนกูดีมาส่วนกูส่วนกูมึงเฮ้ยมันจุดส่วนกูแล้วเฮ้ย
มันจุดสวนกูแล้ว
โอ้ยแครอทกูเรื่องแสงทั้งหมดเลยอ่ะ
จุดสวนกู
เฮ้ยมันจุดส่วนกูเยอะอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้มันจุดส่วนกูมัน
ตอนพริกสีขาวอีกแล้ว
จุดส่วนกู
พริกกูเป็นสีขาวอีกแล้วกูไม่เก็บแม่งขายได้เป็นพันล้าน
พันล้านเลยเหรอ
มันขายได้เป็นล้านละเกือบ100 ล้านอ่ะ
เหลือจังวะแฮปปี้ นี่เราดูส่วนกูดูโอ้โหเห็นแล้วกูไม่กล้าหยิบเลยเว้ยแค่เราเรื่องแสง
พริกทองพริกยักษ์กูอะ
เนี่ยแต่กูเสียดายโอเคไม่ต้องเสียดายอะไรเฮียแม่งจุดตรงนี้กู
ตอน
เสียดายต้นแม่งไม่ใหญ่โอ้โหเฮ้ย เสียดายเนี่ย
อุ้ย มึงดูต้นพริกกูดิ
ลงใหม่ละ
ติดเยอะจังเลยวะ
โอ้โหต้นกูติดแค่2เอฟเฟกต์
มึงเก็บอะไรวะ พริกเลย พริกติดแม่งทุกเอฟเฟกต์เลย1 ล้าน ผมไม่เก็บ
เฮ้แล้วกูไม่กล้าหยิบแครอทที่มันเรืองแสงกันไปเลยน่ะ ไว้ก็เรืองแสง เฮ้ยแต่ว่าผมขอ วันนี้ขายได้ไป10 ล้านแน่ๆเลยไอ้เหี้ยต้นเนี้ย
ไหน
เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยมันแพงนะครับแต่พอมันติดเนี่ยมันก็น่าจะแพงขึ้นเลยแล้วเกิดมัน
เออมันแพงแน่นอนมึงเนาะ
ติดสายฟ้าอย่างเงี้ยแต่กูไม่กล้าหยิบเพราะแม่งโคตรสวยเลยดิเนี่ยมันต้นใหญ่อะ
ตอน สวยไหมที่ของกูมึงเห็นที่กูถือไหม นี่ไหน
ส่วนตัวเอง
ไหนวะมาที่การขายดิ ดูดิ
ต้นอะไรวะ ต้นอะไร
มันเรื่องแสง13 ล้านเลยเหรอพี่ ส่วนนี้เลยอ่ะอันนี้อันยักษ์เลยแถมเรื่องแสงต่างหาก แปะละ
อะไร is playing a shot go
อุ้ย2 ล้านขายไอ้สัส
อะไร อะไรอะไรอะไร
ต้น2,700,000ขาย แต่
แล้วก็ต้น 500,000
มึงเฮ้ยผมอยากเก็บมากเลยเหี้ยไอพี่ขาผมเก็บดีกว่าผมจะเก็บเอาไว้ให้เพื่อนกู
กูจะเก็บเอาไว้ให้เพื่อนกู
มันติดน้อยจังเลยวะ
อันนี้แม่งเหมือนต้นพริกเลยแต่มันคือต้นนี่
เฮ้ยไอสัตว์ที่กูเดินส้ม
อันนั้นเรืองส้ม
อ้า
<laughs> อะไร
ขายได้200 ล้านอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
พริกกู
พี่ขาวๆเหรอ
เนี่ย พริกส้มกูเนี่ย
ได้เดี๋ยวกูละเก็บนี่ดูดิว่าปกติไอ้นี่มันขายแม่งเกะกะชิบหาย
กูจะเก็บเอาไว้ให้เพื่อนกูว่าใครอยากได้ไหมของกูเนี่ย กดใจ
นี่กูจะวันนี้เลยไอ้ต้นยาวๆอันเนี้ยอยากรู้ว่ามันขายได้กี่ล้านเนี่ยไอ้ต้นนี้เลยเนี่ย
ไหน
ดูเนี่ยเรื่องแสง้
อุ ย
ติดสายฟ้าด้วยนะ
หุ้ย <laughs> เอาอะไรอ่ะ60,000 ล้านเหรอ หรือว่า67 ล้าน
67 ล้าน
ไอสัตว์เอ้ยแต่พี่กูแม่งล่อพ่อล่อแม่ขายตั้ง200 ล้านอ่ะ
เก็บเอาไว้เพื่อนขอเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ผมจะลองเก็บมะม่วงดูปกติมะม่วงแม่งขายได้ไปใส่เป็นหมื่นอ่ะตัวเนี้ย
ที่กูเก็บกูจะเอาผมจะเอาไว้ให้ผมจะให้เพื่อนแต่ละคนเลยว่าใครได้ของดีไหมส่วนกูเนี่ย
หมดแล้วดูพายุ โอ้ยแสบตาโอ้ยสีโคตรเข้มเลย
เอาใหม่
ตัวสีเข้มเกิน ตาจะบอด <laughs> ให้กูดูก่อนดิว่าไอ้มะม่วงเนี่ยมันติดเอฟกี่เอฟเฟกต์กันแน่ เก็บแม่ง
พี่เฮียเนี่ย
แล้วคุณจะไปเก็บพริกต้นเล็กๆมาทำไม
โอ้โห2 ล้านนี้ อุ้ย39 ล้านไอ้สัส อันนั้นอ่ะอันนั้นขายได้39โอ้โหกูมีของดีเพียบเลยกูใจเพื่อนกู สนใจ
เอาอะไรไอ้มะม่วงที่กูเก็บไว้อยู่ไหนอะ มึงเอามะม่วงกูคืนมาไอ้เหี้ย เฮ้ยมะม่วงกูอ๋อไอ้มะม่วงยังไม่ได้เก็บ อ๋อมะม่วงกูอยู่ไหนเอามะม่วงมาเนี่ย กูจะเก็บมะม่วงมะม่วงมา มะม่วงกูเอามะม่วงกูมาดิไอ้เหี้ย
48นี่หว่าโอ้ยอันนี้คลิปแม่งเข้าใหญ่หน้ามึงนั่นแหละ
นี่ตามะม่วงเรืองแสงแล้วก็ติดสายฟ้าด้วยนะ อยากรู้มันขายเท่าไหร่
<laughs> ไปไหน ไปไหนวะ มันขายเท่าไหร่ มันขายเท่าไหร่ ไอ้ต้องมันขายเท่าไหร่นายต้องที่นายถือไหนที่นายถือ
800,000
800,000
พระเจ้า จะหลุด
กูจะเลิศ
จะตายแล้วว่ะ โอพิกซิโก
นี่คือมะม่วงติดดาวตกที่ผมเก็บมานานแล้ว โอเคขาย1 ล้านสวย
happy กันไหมกู happy มากนะคงไอแฮปกู happy ที่มึงขายได้แค่800,000นะ เหลือ40 วิ
อันนี้เหรอ
อย่าให้ไอ้มีมาเสียสายฟ้ามันจุดสวนกู500 รอบอ่ะ จะคอหัก
มันไม่กูเป็นสีขาวเนี่ย
จะคอหักตายแล้วอ่ะ
โอ้ขายได้2 ล้านนี่หว่า
วิโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
ลุงข้างบ้าน เฮ้ย5 ล้าน
อะไรอ่ะ คืออะไร
เนี่ยพอมันจะอัปเดตทีไรอ่ะสภาพแปลกๆก็โผล่ขึ้นมา
เฮ้ยทำไมจอสั่น
ไอ้มันขำเหรอเนี่ย
ฮ่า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 โอ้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  โอ้ย อะไรปะ แค่นี้เหรอ เพื่อ <laughs>
เป็นดวงอาทิตย์เลยน่าจะเป็นดวงอาทิตย์ที่ตกมาใส่โลกมึงก็วาร์ปสิไอ้สัสโอเคแม่งปิงไอ้ห่า ไม่ใช่ว่ากูปีได้เก็บกูดิ้งโอ่งได้ตอนไหน
เออเหี้ยแม่งเหี้ยชิบหาย เอามาสเตอร์คิงขาย กูมาสเตอร์คิงขาย2 ชิ้นเลย เซไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ วิลุงดำ
หลุมดำไอ้สัตว์
มาสเตอร์คิงขาย2 ชิ้นอ่ะ กูจะหลุดดีอ่ะ
เออกูจะหลุดเหมือนกันอ่ะเนี่ยพอมันจะอัปเดตทีไรอะสภาพแปลกๆมันจะผูกโอ้ยเหี้ยอ๋อ
มาสเตอร์คิงก็
จื้อกระโดดเข้าไปในหลุมดำ
อ๋อ
แล้วมาดูต้นมะพร้าวก็ยังสวยอ่ะ
โอ้โห <laughs> ตาเซมันจะขึ้นต้นมะพร้าวมึงอ่ะ
ฮะ
จะขึ้นต้นมะพร้าวนายเพราะนายโคตรใหญ่อ่ะ
ก็ผมโหดอ่ะ ผมโคตรเจ๋งอะครับน้อง ทุกคนต้องกราบกูเพราะว่ากูโหดที่สุดเพราะว่ามะพร้าวกูใหญ่มาก ใหญ่เท่าตัวแอดมินเลยก็ว่าได้
ในหัวเราดูสภาพอากาศของหลุมดำอันไม่เบิ่มใหญ่ๆผมว่าหลุมดำนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูเข้าไปมันจะเป็นยังไง สภาพอากาศแปลกชอบมาเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวพี่กุ้งกดอะไรไปแกหรือว่าหายเอง
อะไร
ไปกี้ผมเข้าไปหลุมน้ำแม่งก็เป็นแหละ
มันเกี่ยวเหี้ยมันเนี่ย
แล้วปะ
เฮีย
เชี่ยมาสเตอร์คิง
มาสเตอร์คิงขาย2ชิ้นโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ <laughs> เห็นแต่ขายได้แค่ก็มาที่นั้นอ่ะ ไอ้ Robux รูปหน้า
เออ อะไรอะ ไอเดียวเกะกะ
มาอีกแล้วไปตายไปเต้นกัน
ทำไม เออ อืม อืม ชาร์จแบตแล้วไง
เจจ๋าเซของคนนมนั้น
แบตกู23กูไม่ชาร์จแบตหรอก
เนี่ยคำสั่งมันเขียนไงวะ จึ๊บจึ๊บ E C E C ได้ไงตัววะ
ไม่คิดว่าสื่อเลยมันจะเข้ามาเล่นไหม
ว่าเข้ามาปะวะ
แต่แค่เข้าเซิร์ฟวีตัวเอง
เต้น นี่เขาไปอัปเดตครั้งที่2แล้วนะผม สำหรับ EP ที่ 9
ไอ้มีชอบแจกของแบบ ใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้มัน52เลย
52อ่ะ
โอ้ขนลุกดีที่กูหนาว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 
เพราะว่าอะไร
ตื่นเต้นหนาวหนาวหนาวมันรู้สึกหนาว มึงจะเลียทำไม แม่งน้ำลายมึงโคตรเหม็นน่ะ อ้อย
มันอยู่นี่
โอ้เซแอคกันนะฮะ ได้นี่ดูกูนี่นี่ไอ้แม่เนี่ยดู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  โอ้โห แล้วทำไมกูอยู่เนี่ย
นี่พริกขาวพริกขาวมีแล้ว โอ๊ยทำไมมีสองแบบ นี่พริกขาวกับพริกส้ม
จะตายแล้ว ว่าเดี๋ยวกูขโมยสวนดีกว่า เดี๋ยวกูนี่จะขโมยผม กูเล็งต้นนี้แหละ ไอ้ต้นทานตะวันเนี่ย กูจะขโมยนะครับ แอดมินช่วยใส่สายฟ้ามาจุดสวนกูสัก500 ครั้งได้ไหมครับ พี่ต้องการ เพื่อติดสายฟ้าเอฟเฟกต์นะ เพราะว่ามันจะได้ขายไปมันได้โคตรพ่ออีเวนต์เหลือ5 นาทีนะ กูว่าทันอะ แต่กูไม่อยากเก็บแครอทที่มันเรืองแสงนะกูจะเก็บเอาไว้ได้แล้วกู หมดแล้ววะ
เมื่อกี้ผมมีทั้งพริกส้มกับพริกขาวอะ นี่เหรอเนี่ยไม่ไหนไหนแล้วดิ
ขอพริกส้ม
ไม่
ใจละ
จะให้เพื่อน
เฮ้ยอะไม่แล้วเหรอ โอ้ อะไรวะน่ะไอ้มินนอนทำไมอะไปโกโจเหรอ
โอ้แอดมิน
ไม่ไอ้มินเป็นโกโจยี่แม่งนอนโชว์ตูดอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจเนอะผมนึกว่ามาสเตอร์แคร์ บอกที่หมายมีชื่อ
พูดที่ใหญ่มึง
แอดมินนอนแอ่งแมงอยู่บนชายหาด
มาสเตอร์จีจี้ มาสเตอร์ชิลลี่มาสเตอร์คอนนี่มาสเตอร์ทิชามาสเตอร์ยาต้า อะไรมึง คำบัว แอดมินเธอเป็นโกโจ คุณเป็นโกโจเหรอครับคุณสารภาพผมมาว่าคุณเป็นโกโจหรือไม่ถ้าคุณเป็นโกโจผมจะเป็นอินซิริจิ อินซิริจิ อิจิกูคิดมาเองอ่ะ
7 ล้าน
ถ้าคุณเป็นโกโจผมจะกลายเป็นอินซิริจิแล้วก็อินสกุนะ ไม่แอดมินไปไหน โอ้แอดมินแม่งจมหายไปข้างล่างแล้วอ่ะ ผมไปตายดีกว่า
6 ล้าน มีแต่ของดีๆให้เพื่อนกูจริงๆอะ
ไหนๆก็ไหนๆละให้เงินกูเป็นร้อยล้านก็แล้วกันเดี๋ยวกูขาย
ของกิน ตอนนี้ทำไมในเกมว่าเหลือ2 นาที ตอนนี้เกมมันเขาได้ EP emoji อิมอีอิมอิมอิมอีโมจิไอ้เตะเหี้ยเนี่ยออกแม่ง อินสระอิมอินอินสระอินสระอินสระอินอินอินสระแอมคืออะไรวะ
คิดมาเอง
เป็นคำที่แบบ เอาอะไรกี้อยู่ไหนอะตอน
ไอ้กี้มันนอนอยู่ข้างนอกอยู่เลย บอกว่างั้นแหละไอ้เหี้ยให้มันนอนหน้าเพราะไอ้กี้ไม่มีชีวิตหรอก ผมกูหิวข้าวอ่ะ กินข้าวน้อยเกินไป อิสระอินอินอินสระ
เดี๋ยวมินก็โหดเหี้ย
ผมจะเขียนคำสั่งนี้นะครับ ฮ่ากูเขียนคำสั่งแล้วกูได้เงินมา900ฮ่า คำสั่งต่อไป คำสั่งนี้จะได้เลยคอนเนี่ย
ไอ ตอ นายทำอะไรของนาย
กับคำสั่งจีจี้ ปัญญาอ่อนไอ้โง่ไอ้เหี้ยมึงเกมมึงไงไอ้ควาย อันนี้ผมด่า Roblox ผมไม่ได้ด่าแมปกูโดการเด้นหรอกแม่งเซ็นเซอร์ได้โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยเอ้ย
ปวดท้องหาพ่อมึงเหรอ
ใช่ตอนเช้ากูปวด แต่กูไปเข้าน้ำแล้วคือไอ้ก้อนไอ้คือแม่งกลายแบบแม่งมันแตกอ่ะอุจจาระกูแตกเลยอ่ะ มันแตกเหมือนกูแบบเปิดน้ำแบบเปิดน้ำก๊อกอ่ะแบบ <laughs> ให้ต้นไม้อ่ะแม่งแบบมันแตกเหมือนเฟะแต่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆผิวช็อกโกแลต เนี่ยคือต้นทำไมเซไม่ขายวะ เซฉันอยู่ข้างหลังแก ฉันจะ
เดี๋ยวราคาไม่กี่พ่อกี่แม่ล้าน
โอ้ยเซกูขออันนี้อ่ะ
โอ้ย12 ล้านเลย
ไม่ใช่ว่าซาใช่ ใต้อีเวนต์หนึ่งนาที
อืม
ลา
แล้วก็ตอนนี้58